สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณค่ะ เราพบเจอกันนะคะทางช anel ของ RMUTP LIVE ซึ่งรายการ 10 นาทีคดีดังจะเป็นรายการที่รวบรวมคดีดังๆทั่วทุกมุมโลกนะคะ มาฝากให้ทุกท่านได้ติดตามรับฟังกันสำหรับวันนี้นะคะ ฝนนำคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้นกับ 4 นักศึกษาของมหาวิทยาลัยไอดาโฮค่ะซึ่งคดีนี้นั้นนะคะมีความน่าสนใจก็คือตำรวจไม่ทราบแรงจูงใจรวมไปถึงไม่มีพยานในคดี แต่ว่าสามารถปิดคดีได้นะคะ เนื่องมาจากการสืบ DNA ค่ะย้อนกลับไปในวันที่ 13 พฤศจิกายน ปี 2022 ตำรวจเมืองมอสโก สหรัฐอเมริกา ได้รับแจ้งเหตุว่าเกิดเหตุฆาตกรรมโหด 4 ศพในบ้านพักหลังหนึ่ง พวกตำรวจนะคะก็รุดตัวไปที่เกิดเหตุ แล้วก็พบร่างนักศึกษาของมหาวิทยาลัยไอดาโฮจำนวน 4 รายด้วยกัน แบ่งเป็นหญิง 3 ราย ชาย 1 ราย ทั้งหมดถูกกระหน่ำแทงอย่างโหดเหี้ยม เรียกได้ว่าในสถานที่เกิดเหตุนั้นนองไปด้วยเลือดค่ะ คดีนี้นะคะกลายเป็นเรื่องอื้อฉาวในเมืองที่เงียบสงบ ซึ่งเมืองนี้นั้นถือว่าเป็นเมืองที่ปลอดอาชญากรรม ผู้ก่อเหตุทำให้ชาวบ้านในชุมชนตกอยู่ในอาการผวา ทุกคนหวาดกลัว เมืองแห่งนี้จากเดิมที่ชาวบ้านไม่ค่อยล็อกประตูเคหสถานสักเท่าไหร่ ก็เปลี่ยนมาเป็นล็อกประตูกันทุกบ้าน รวมไปถึงมีสเปรย์พริกไทยเพื่อใช้ป้องกันตัว ยังไม่นับถึงอาวุธที่ยังหาซื้อได้ง่ายในประเทศนี้อย่างเช่นปืน ก็ถูกคนแห่จับจองเก็บไว้เพื่อใช้ในการป้องกันตัวในยามฉุกเฉิน ตำรวจและนักสืบถูกระดมมาช่วยไขคดีค่ะ พวกเขาพบว่าเหล่าผู้เสียชีวิตได้ไปปาร์ตี้กันตามประสาเด็กมหาวิทยาลัยก่อนจะกลับมาซึ่งที่พักแล้วก็ใช้ชีวิตกันแต่ว่ามาจบชีวิตลงอย่างน่าสลดที่ท้าทายของคดีนี้นั้นก็คือไม่มีพยานไม่มีใครรู้แรงจูงใจว่าคืออะไร ซึ่งนับเป็นคดีที่สาหัสอย่างมากสำหรับนักสืบ หากพวกเขาดำเนินการสอบสวนด้วยวิธีการที่เคยเรียนกันมา ก็ยากที่จะสาวไปถึงตัวคนร้ายได้ แต่เหล่าผู้พิทักษ์สันติราษฎร์นะคะได้ใช้วิธีการสืบสวนรูปแบบใหม่ ซึ่งการสืบสวนรูปแบบนี้จะเปลี่ยนโฉมหน้าการจับคนร้ายของโลกใบนี้ไม่ให้เหมือนเดิมอีกต่อไป มันคืออนาคตของตำรวจในการล่าตัวฆาตกรที่ไม่พบอาวุธสังหาร ไม่พบแรงจูงใจ ไม่พบเอกลักษณ์ของนักฆ่าที่มักจะทิ้งไว้ในสถานที่เกิดเหตุ วันที่ 30 ธันวาคม ปี 2022 กินเวลาเพียงเดือนกว่าๆเท่านั้นค่ะตำรวจก็บุกจับกุมนายไบรอัน โคบอกเกอร์นักศึกษาปริญญาเอกสาขาอาชญวิทยามหาวิทยาลัยไอดาโฮเขาไม่เคยให้การรับสารภาพในคดีนี้แต่ตำรวจมั่นใจว่าชายคนนี้คือมือมีดสุดเหี้ยมที่สังหารนักศึกษาอนาคตไกลถึง4รายเบื้องหลังการจับกุมคือสุดยอดการสืบสวนแห่งศตวรรษนี้ค่ะที่อีกไม่นานก็น่าจะใช้กันอย่างแพร่หลายซึ่งมันเป็นรูปแบบที่ตำรวจใช้ในการจับคนร้ายในโลกใบนี้ได้อย่างแน่นอนทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นจาก DNA สู่การสร้างผังตระกูลแล้วนำไปสู่การไขคดีนี้ได้ในที่สุดจุดเริ่มต้นของคดีนะคะตำรวจได้รับแจ้งจากเพื่อนบ้านของผู้เคราะห์ร้ายว่าเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้นเพราะว่าเพื่อนบ้านสงสัยว่าทำไมนักศึกษาภายในบ้านไม่ได้ออกมาเรียนดังเช่นปกติแถมบ้านก็ปิดไม่เรียบร้อยหลายอย่างผิดปกติเมื่อสายตรวจรุดไปเคาะเคหสถานแห่งนี้ก็พบ4ศพอยู่ในห้องน้ำเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า7ชั่วโมงด้วยกันเจ้าหน้าที่ทำการเก็บหลักฐานโดยละเอียดที่สุดทีมพิสูจน์หลักฐานเก็บตัวอย่างเลือดเก็บ DNA ในจุดเกิดเหตุทั้งหมดพวกเขาแยกแยะ DNA ของผู้เสียชีวิตไว้แล้วจากนั้นก็พบ DNA ที่มีอัตลักษณ์อันหนึ่งที่คาดว่าน่าจะเป็นของคนร้ายซึ่งปรากฏอยู่ในปลอกมีดจุดนี้ตำรวจแบ่งการสืบสวนเป็น2รูปแบบด้วยกันอันดับแรกพวกเขาไล่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดจากที่เกิดเหตุจนพบรถเก๋งสีขาวคันหนึ่งขับอยู่บริเวณดังกล่าวจากนั้นก็ทำการตรวจสอบอย่างละเอียดสันนิษฐานว่าเป็นรถของคนร้ายแต่น่าเสียดายค่ะที่รถคันนี้เห็นป้ายทะเบียนไม่ชัดหากจะสืบจากรถก็ดูเหมือนจะงมเข็มในมหาสมุทรในประเทศที่รถเปรียบเสมือนเท้าของคนรถเก๋งสีขาวนี้มีอยู่เกลื่อนกลาดดังนั้นจึงต้องใช้วิธีการสืบสวนด้วยวิธีอื่นวิธีการที่นักสืบสวนใช้จากการไล่ดูโทรศัพท์มือถือรอบจุดเกิดเหตุโดยตรวจเช็คสัญญาณจากเสาโทรศัพท์ในพื้นที่โดยรอบหรือเรียกง่ายๆว่าการล้มเสาแน่นอนว่าพวกเขาพบผู้ใช้มือถือในละแวกรอบจุดเกิดเหตุจำนวนมากการจะไล่ตรวจสอบให้ครบก็เหมือนจะหาเข็มในกองฟางอีกทั้งวิธีนี้ก็น่าจะกินเวลานานแต่พวกเขาก็ยังพยายามค้นหาต่อไปในตอนแรกทางการคิดว่าผู้ก่อเหตุไม่น่าจะสร้างความหวาดผวาให้กับชุมชนได้เพราะเชื่อว่านี่คือการฆ่าโดยมีแรงจูงใจบางอย่างไม่ใช่การฆ่าแบบสุ่มเหมือนฆาตกรต่อเนื่องโดยทั่วไปอย่างไรก็ดีค่ะตำรวจก็ไม่กล้าฟันธงว่าชุมชนแห่งนี้จะปลอดภัยและฆาตกรรายนี้จะไม่ไล่ฆ่าใครเพิ่มจึงแจ้งเตือนประชาชนให้ระวังตัวแม้จะสร้างความตื่นตระหนกในสังคมแต่ก็ทำให้ประชาชนได้ตื่นตัวรับรู้ว่าฆาตกรที่ก่อเหตุนี้ อาจจะอยู่ท่ามกลางพวกเขาซึ่งถือเป็นเรื่องอันตรายมากรูปแบบการสืบสวนที่ฝนไล่เลียงมานะคะก็คือการสืบสวนตามปกติของตำรวจที่ใช้ในการไขคดีอยู่ในปัจจุบันมันอาจจะสาวไปถึงตัวคนร้ายได้แต่มันจะใช้เวลานานพอสมควรดังนั้นทางการจึงลงทุนในการสืบสวนรูปแบบที่2โดยมีสำนักงานสอบสวนกลางอย่าง FBI และบริษัทเอกชนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยโดยใช้วิธีการนำ DNA ที่พบในจุดเกิดเหตุมาวิเคราะห์และสร้างผังตระกูลขึ้นมาซึ่งวิธีการนี้นั้นนะคะถือเป็นวิธีที่ใหม่เอี่ยมมากๆและล้ำหน้าเป็นอย่างยิ่งทั้งนี้นะคะทางตำรวจก็มีการเก็บ DNA อย่างเป็นระบบระเบียบมานานแล้วหากจับกุมตัวผู้ต้องสงสัยได้ก็จะนำ DNA มาเปรียบเทียบกับอัตลักษณ์ที่พบในจุดเกิดเหตุบ้างอาวุธสังหารบ้างหาก DNA ตรงกันก็ถือว่าเป็นคนร้ายอย่างแน่นอนการใช้ DNA จับกุมคนร้ายนี้ถือเป็นความก้าวหน้าอย่างมากค่ะเพราะไม่ต้องสนใจคำรับสารภาพหรือพยานในจุดเกิดเหตุเพราะถือว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์นี้น่าเชื่อถือที่สุดเนื่องมาจากความผิดพลาดของ DNA นั้นมีน้อยมากๆน้อยชนิดที่ว่ามนุษย์ไม่สามารถปลอมแปลง DNA กันได้นั่นเองดังนั้นถ้า DNA ซัดไปหาใครคนนั้นก็คือคนร้ายอย่างแน่นอนแต่การจะใช้ DNA ในการสืบสวนสอบสวนคดีนี้นั้นก็ต้องเก็บหลักฐานจากที่เกิดเหตุอย่างละเอียดไม่ให้มีการปนเปื้อนอย่างเด็ดขาดเพราะจะทำให้ DNA ที่ได้มานั้นไม่สมบูรณ์และทำให้ยากที่จะสาวไปหาตัวคนร้ายต่อไปปัจจุบันนะคะมีบริษัทที่เก็บตัวอย่าง DNA แล้วนำไปสร้างผังตระกูลที่สามารถย้อนหลังได้ยกตัวอย่างเช่นเราคนทั่วไปก็จะมอบ DNA ให้กับบริษัทเหล่านี้หากคนจำนวนมากมอบ DNA เยอะๆมันก็จะนำไปสู่การสร้างผังตระกูลได้ว่าใครเป็นญาติกับใครกันบ้างโดยดูจากความคล้ายคลึงกันของ DNA และทางตำรวจก็จะอาศัยเทคโนโลยีนี้สร้างผังตระกูลขึ้นมาโดยขอข้อมูลจากบริษัทเอกชนเอา DNA ของคนร้ายในอดีตมาเทียบเคียงจนสามารถรู้ว่าเขาเป็นญาติกับใครมีใครเป็นคนในครอบครัวบ้างจากความคล้ายคลึงกันของ DNA นั่นเองอย่างไรก็ดีค่ะเทคโนโลยีนี้นั้นนะคะก็ใช้ในการย้อนหลังดูคนร้ายในอดีตได้เท่านั้นแต่ยังไม่เคยมีใครนำมาใช้ไขคดีคนร้ายที่ก่อเหตุในคดีปัจจุบันเลยความท้าทายก็เลยเกิดขึ้นตรงนี้ค่ะทำให้บริษัทเอกชนที่ทำเทคโนโลยีด้านการสร้างผังตระกูลจาก DNA และนักวิชาการสนใจในคดีฆาตกรรมนักศึกษามหาวิทยาลัยไอดาโฮ และนำ DNA ที่พบในจุดเกิดเหตุไปสร้างผังตระกูลคนร้ายขึ้นมา ค่อยๆค้นหาว่าบุคคลที่ต้องสงสัยนั้นคือใคร มีความคล้ายคลึงกับใคร เป็นญาติกับใครบ้าง และหลังจากกินเวลาอยู่ไม่นานค่ะ เจ้าหน้าที่ก็พบชื่อไบรอันขึ้นมา เมื่อพบชื่อของไบรอันนะคะ พวกเขาทำการตรวจสอบ DNA ซ้ำ โดยทำการสุ่มและเก็บตัวอย่าง DNA จากชายผู้ต้องสงสัยคนนี้ ทั้งจากแก้วน้ำ ช้อนส้อมที่เขาใช้ จากถังขยะในบ้านของเขา เมื่อได้ DNA มาแล้วก็เอามาเทียบเคียง และก็พบว่า DNA ของไบรอันนั้นตรงกับ DNA ที่หลงเหลืออยู่ในจุดเกิดเหตุ นอกจากการตรวจสอบดังกล่าวนะคะ ทางตำรวจเองก็พบว่าสัญญาณโทรศัพท์มือถือของไบรอันอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ ก่อนที่จะปิดเครื่องไปในช่วงสังหารโหด ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ยังพบว่ารถที่ไบรอันขับนั้นเป็นรถเก๋งสีขาว ใกล้เคียงกับรถที่ต้องสงสัยในจุดเกิดเหตุด้วย สุดท้ายแล้วนะคะ เมื่อ DNA ระบุชัดขนาดนี้ เจ้าหน้าที่จึงรวบตัวชายคนนี้ได้ในทันที กินเวลาไม่นานและสามารถปิดคดีนี้นั้นลงได้ ท่ามกลางเสียงชื่นชมของประชาชนอย่างท่วมท้น และก็ทำให้เหล่านักสืบทั่วโลกนะคะ ต่างทึ่งกับวิทยาการสืบสวนรูปแบบใหม่นี้ด้วย ส่วนตัวของไบรอันนะคะ เขาคือนักศึกษาด้านอาชญวิทยา จึงมีความชำนาญและมีความสามารถในการก่อเหตุ รวมถึงการซ่อนหลักฐานอย่างดีเยี่ยม นักสืบพบว่าไบรอันนั้นถูกพักการเรียนหลังมีเรื่องทะเลาะวิวาทถึงขั้นลงไม้ลงมือกับอาจารย์ขณะที่อาจารย์กำลังสอนหนังสืออยู่ แถมยังมีการร้องเรียนว่าไปคุกคามผู้หญิงหลายรายด้วยกัน ตัวไบรอันเองนะคะ เขาไม่เคยรับสารภาพและไม่เคยบอกแรงจูงใจในการฆ่าเลย แต่ตำรวจก็ไม่ง้อคำรับสารภาพของเขาค่ะ เพราะอย่างไรก็ตามหลักฐานที่ชัดเจนก็คือ DNA นั่นเอง การไขคดีนี้สร้างความโล่งอกให้กับคนในชุมชนอย่างมาก รวมไปถึงญาติผู้เสียชีวิตค่ะ ถึงขั้นว่าทุกคนต่างชื่นชมในเทคโนโลยีที่ทางตำรวจนำมาใช้ และก็หวังว่าเทคโนโลยีนี้นะคะ จะถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลาย แล้วก็สามารถนำไปสู่ตัวคนร้ายได้ในทุกๆคดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาของรายการ 10 นาทีคดีดังแล้ว กลับมาพบเจอกันใหม่นะคะ ใน episode หน้า ฝนต้องลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ ก่อนจากกันไปค่ะ ฝากทุกท่านกดติดตาม กด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ